อาจารย์ครับ
ครับ
เอ่อ อาจารย์คิดว่า ในในพื้นดวงเนี่ยมัน มันจะสามารถมันจะเกิดขึ้นได้แบบ คือมันจะเกิดขึ้นไหมครับมันจะเกิดขึ้นตามนั้นเลยไหมคือคือเห็น
ใช่
เห็นในหลายๆคนทั้งไม่ไม่ว่าจะเป็นของของไทยหรือว่าของ
ครับ
ยูเรเนียนเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
ถ้ามันมีมีเหตุมีจุดที่จะเกิดแล้วยังไงมันก็ต้องเกิดขึ้นนะ
ใช่แต่ปัญปัญหาคือมันเกิดตอนไหน
แต่ทีนี้ มันมันก็จะขัด มันจะขัดกับที่ที่ว่าอะไรนะที่หลักการของอะไรอะที่คนในความคิดที่ว่า FreeWill อะไรนั่นนะครับ
อ๋อไม่หรอกมันไม่มันไม่แย้งกันหรอก
ว่า
เพียงแต่ว่ามันอย่างนี้ก็ต้องบอกย้อนกลับไปอีกว่าเรา เวลาเราอ่านดวงเนี่ย ก็เรียกว่ายังไงดีวะเวลาเราอ่านดวงเนี่ย ผมมักใช้อยู่คำหนึ่งเสมอก็คือคำว่าโอกาส เพราะสิ่งที่ปรากฏในพื้นชะตาเนี่ยจริงๆอ่ะมันต้องใช้คำว่าโอกาส มันมีโอกาสเกิดสูงมากสูงมากๆเลยนะ แล้วสิ่งพวกนี้แม่งจะยังไงก็ต้องเกิด แต่จะเกิดด้วย รูปธรรมแบบไหนคือนามธรรมมันมาแล้ว แต่รูปธรรมเนี่ยมันจะไปเป็นแบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับ
หมายความว่า
ชีวิตคน
หมายความว่าอาจารย์ครับถ้าสมมติว่าเอ่อสมการดาวเนี่ยคือมันมันสามารถแปลได้หลายอย่างถ้ามันไม่เกิดเหตุการณ์นี้มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่มันเป็นที่ใช้คำแปล
แบบเดียวกันถูกต้องถูกต้องครับผม
เดียวกันเนี่ยใช่ไหม อ๋อครับครับ
ใช่มันมันมัน
โอเคเข้าใจแล้วครับ
มันต้องเกิดสักอันหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าไปในทิศทางไหนไอตัวกำหนดทิศทางเนี่ย เรา เราไม่รู้จนปัจจุบันนี้เขาเลยบอกว่ามันคือกรรมปัจจุบัน สมมุตินะดวงชะตาหนึ่งนะอาทิตย์จำเอาแต่ดวงกำเนิดเนี่ยอาทิตย์ถึงเสา วอลคานุส เสาวอลคานุสที่ติดคุกเลยนะ แปลว่าชีวิตของคนคนนี้แม่งติดคุกแน่ๆ แน่ แต่ในความเป็นจริงเสาวอลคานุสมันไม่ได้แปลว่าติดคุกได้อย่างเดียวไง
ครับ
อืมมันแปลเป็นอย่างอื่นได้ด้วย ทีนี้ถามว่าเอ้าแล้วมันจะติดคุกหรือมันจะยังไงล่ะมันอยู่ที่ FreeWill ไงทีนี้ เนี่ยแบบ FreeWill มันจะมาตอนนี้แหละมันจะเอาแนวไหน FreeWill เราเป็นคนเลือก
อ๋อแต่แต่มันก็จะเกิดขึ้นในบริบทของเสากับวันมนุษย์นั้นใช่ไหมครับ
ใช่มันจะเกิดขึ้นในบริบทของเสาวคนุสคือเสา
แต่มันจะเป็นอีกคนละเรื่องไปอีกไปอีกเลยใช่ไหมครับอ๋อครับ
ใช่ ใช่เสาวคนุสคือกรรมเก่ากรรมที่มันวิ่งตามหลังเรามา หนีไม่พ้นหรอกกระแสน้ำอะคุณดำน้ำกระแสน้ำยังไงมันก็ อัดใส่เรา แต่ FreeWill จะทำให้เรา เล่นกับมันได้อยู่กับมันได้แก้ไขมันได้เสาวคนุสอาจจะเป็นแค่ยาม ก็ได้อาจจะเป็นคนที่มีความอดทนมากๆก็ได้เป็นได้หมดทุกอย่าง เพียงแต่ว่าถ้าเผลอไผลไป โอกาสย่อมมีเท่านั้นเอง อาทิตย์เสาร์วคนุสติดคุก โอกาสติดคุกก็เยอะหน่อยนะเพราะฉะนั้นคุณทำอะไรคุณต้องระวังนะ อย่างเงี้ยเพราะโอกาสมันมากกว่าคนอื่น โอกาส มาก็เรียบร้อยอ่ะดูไอ้นี่ดิดวงไอ้ ไอ้เนี่ยไอ้สารวัตรโจ้อะที่มันเอาถุงก๊อบแก๊บไปคุมหัวชาวบ้านอ่ะ ไอ้นั่นเสาวคนุษก็ชัดถึงจุดเจ้าชะตาบานแบะเลย
โอเคขอบคุณครับ
ถ้าไม่ทำตัวถ้าไม่ทำตัวอย่างนั้นนะถามว่ามันจะติดคุกไหมล่ะ เสาวคนุสก็จะกลายเป็นอย่างอื่นไปใช่ไหม ตำรวจไหมต้องไปเฝ้าไปอะไรต้องอดทนต้องอะไรต้องว่ากันไปเนาะ เผลอไผลไปก็เรียบร้อยเสาวคนุสก็ทำงาน กรรมเก่ามัน กรรมเก่ายังไงมันก็ดันแล้วอะว่ากรรมปัจจุบันมึงไม่ช่วยก็เรียบร้อย ก็โดนไปใครอยากรู้ว่าตัวเองจะติดคุกหรือเปล่าก็ไปดูเสาวคนุส ถ้าเสาวคนุสถึงจุดเจ้าชะตาก็ทำตัวสงบเสงี่ยมหน่อยจะเซ็นจะอะไรก็ระวังหน่อย
อันนี้ก็แสดงว่ามันจะก็ก็คือปัญหาของของนักโหราศาสตร์เลยว่าจะแปลไปทิศทางไหนตอนที่เราเห็นครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องครับผมแล้วมันก็จะนำไปสู่วิชาที่สำคัญที่สุดในโหราศาสตร์คือการแก้ดวง
เป็น